คุณเคยปวดขี้หลังกินข้าวไหมครับ แอดปุ๊กนี่ประจำเลย ทั้งวันไม่เคยปวดขี้ ทำยังไงก็ขี้ไม่ออก พยายามหาของกินทุกอย่างที่ทำให้ช่วยขี้ แต่ก็ประสบปัญหากับขี้ไม่ออกทุกวัน เป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากของแอดปุ๊ก แต่ก็ไม่รู้ยังไงกับร่างกาย กลับกลายเป็นว่าพอกินข้าวทีไร แอดปุ๊กก็จะปวดขี้ทุกครั้ง เหมือนร่างกายเข้าใจว่า อ๋อ เนี่ย นี่ไง ยาถ่ายมาแล้ว จากนั้นลำไส้และหูรูดก็สั่งการ เปิดประตูให้ข้าศึกบุกเมืองทันที แต่แค่นั้นยังไม่จบ หลังจากขี้เสร็จ ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้น เป็นปัญหาหนักกว่าเดิม และดูท่าว่าจะไม่มีวันสิ้นสุด นั่นก็คือ ออกมากินต่อ แล้วก็ปวดขี้อีก คุณลองคิดดูสิว่า กินขี้ เอ้ย กินข้าวแล้วปวดขี้ ขี้เสร็จมากินต่อ มันก็ต้องปวดขี้ต่ออีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม แล้วลูปนี้ก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งแอดปุ๊ก นอน แล้วตื่นมาก็ลูปเดิมอีกนั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่า ผมก็เลยลองไปค้นในเน็ตดูว่ามันคือโรคอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่ามีจริงๆด้วย โดยที่หมอเรียกว่า gastrocolic reflex gastro ก็คือกระเพาะอาหาร colic คือลำไส้ reflex คือปฏิกิริยาตอบโต้ โดยหลังกินอาหารเข้าไปกระเพาะจะขยาย เอ่อ มันไม่ได้ขยายขนาดนั้นมั้ง และส่งสัญญาณไปที่ลำไส้และทวารหนักให้มีความรู้สึกปวดเบ่ง อยากถ่าย และกระตุ้นให้ลำไส้และทวารหนักบีบตัว เพื่อขับอุจจาระเดิมที่อยู่ในลำไส้ใหญ่และทวารหนักออกไป หรือเรียกง่ายๆว่าปวดขี้นั่นเอง นอกจากนั้นยังมีความเชื่อบางอย่างที่บอกว่าอาการนี้เป็นเพราะลำไส้สั้นใช่ไหม เขาก็บอกว่าไม่ใช่ ปกติลำไส้เล็กคนเรายาวประมาณหกเมตร และลำไส้ใหญ่ยาวประมาณหนึ่งเมตร เอ่อ นั่นก็ยาวไปมั้ง เพราะฉะนั้นอาหารที่กินเข้าไปก็จะเคลื่อนตัวไปที่ทวารหนักหรือรูตูดก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน เอ่อ นั่นก็นานไปมั้ง สรุปคือมันเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย อ้าว ไปขี้ก็เหรอ
ใช่
งั้นก็โชคดีขี้สุดตูดนะ ในเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องนี้แล้วก็ขอต่ออีกนิดหน่อยละกัน ที่จริงก็ไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องขี้ แต่จู่ๆก็นึกได้ว่าเมื่อตอนเด็กผมก็เคยมีเหตุการณ์ประสบการณ์เกี่ยวกับขี้อยู่ประมาณสองครั้ง ครั้งแรกตอนเด็กๆ ตอนนั้นผมอยู่คนเดียวในห้อง แล้วแม่กำลังขายของ ผมก็ดันปวดขี้ขึ้นมา ซึ่งก็แน่นอนปวดขี้ก็ขี้ออกมา มันก็เละเทะนะ อย่าให้อธิบายมากเลย สักพักแล้วแม่ก็ยังไม่มาให้นมสักที รู้สึกหิวก็เลย ใช่ครับ ผมเอานิ้วไปจิ้มขี้ แล้วก็จะเอาเข้าปาก <laughs> แต่บังเอิญแต้มบุญผมเยอะละมั้ง จังหวะนั้นแม่เข้ามาพอดี รีบมาคว้าแขนผมได้ทัน เอาออกจากปากให้ไกลที่สุด แล้วรีบทำความสะอาดทันที ผมก็เลยยังไม่เคยได้ลิ้มรส อ่า นั่นแหละ โอ้ย พูดแล้วจะอ้วก <laughs> ทำทำไมว่าคลิปเรื่องนี้ <laughs> โอ้ย คราวหน้าไม่ทำแล้วคลิปเรื่องขี้เนี่ย พอ เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันนะ ไม่ต่อละ